สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับ TopicThailand หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ มหากาพย์การต่อสู้ทางกฎหมายของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล หรือบิ๊กโจ๊ก อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตอนนี้ดูเหมือนจะเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดอีกครั้ง หลังศาลปกครองสูงสุดมีมติยกคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว เพื่อกลับเข้ารับราชการ สถานการณ์นี้ไม่เพียงแต่ดับความหวังในการคืนเก้าอี้อย่างรวดเร็ว แต่ยังส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงความหนักแน่นของคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ที่กำลังถูกท้าทาย บทวิเคราะห์ชิ้นนี้จะเจาะลึกสถานะทางกฎหมายในปัจจุบัน เส้นทางที่เหลืออยู่ และแรงสั่นสะเทือนต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กลับไปเจาะไทม์ไลน์คำสั่งสู่คำวินิจฉัย การต่อสู้ครั้งนี้มีจุดเริ่มต้นจากคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 178/2567 ลงวันที่ 18 เมษายน 2567 ที่ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อน ภายหลังถูกกล่าวหาว่าพัวพันคดีฟอกเงินจากเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ BNK Master ซึ่งถือเป็นคดีอาญาและวินัยร้ายแรง ตามขั้นตอนของพรบตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2565 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ใช้สิทธิยื่นอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าว ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ หรือกพคตร ซึ่งเปรียบเสมือนศาลเตี้ยในภายในองค์กรตำรวจ ทว่าในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 กพคตร ได้มีคำวินิจฉัยที่ยกอุทธรณ์โดยยืนยันว่ากระบวนการและเหตุผลในการออกคำสั่งให้ออกจากราชการนั้น ชอบด้วยกฎหมายแล้ว การตัดสินใจของกพคตร ถือเป็นด่านแรกที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่สามารถผ่านไปได้ เมื่อประตูด่านแรกปิดลงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จึงนำคดีนี้ขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมภายนอก โดยยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุด เนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับนายตำรวจระดับสูง เพื่อขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งให้ออกนางและคำวินิจฉัยของกพคตร หัวใจสำคัญของการต่อสู้ในระยะสั้นคือการยื่นคำร้องขอทุเลาการบังคับคดี หรือขอคุ้มครองชั่วคราว ซึ่งหากศาลอนุญาตพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะได้กลับเข้ารับราชการทันที ในระหว่างที่คดีหลักยังสู้กันไม่จบ แต่ในที่สุดช่วงพฤศจิกายน 2567 ที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ได้มีมติชี้ขาด ยกคำร้องคุ้มครองชั่วคราว เหตุผลของศาลที่เผยแพร่ผ่านสื่อมวลชน สรุปได้ว่า การที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถูกตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง และถูกดำเนินคดีอาญาในข้อหาที่กระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน การให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อยู่ในราชการต่อไป อาจก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อการบริหารงานบุคคลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกระทบต่อความศรัทธาของประชาชน ศาลจึงเห็นว่าคำสั่งให้ออกจากราชการนั้น ชอบด้วยเหตุผลและกฎหมายแล้ว นั่นหมายถึงเส้นทางนี้แทบจะปิดประตูการกลับมาของบิ๊กโจ๊กไปแล้ว แต่เราจะไปค้นหาและวิเคราะห์ 3 เส้นทางที่เหลืออยู่ของบิ๊กโจ๊ก เมื่อโอกาสในการคัมแบ็กอย่างรวดเร็วถูกปิดตาย เส้นทางของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในการต่อสู้จึงตีบแคบลงและซับซ้อนยิ่งขึ้นดังนี้ เส้นทางที่ 1 ชนะคดีหลัก คดีปกครอง ความหวังริบหรี่ แม้ศาลจะยกคำร้องคุ้มครองชั่วคราว แต่คดีหลักที่ฟ้องให้เพิกถอนคำสั่งให้ออกนางทั้งระบบ ยังคงอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดอยู่ นี่คือช่องทางกฎหมายทางการช่องเดียว ที่จะทำให้เขากลับมาได้ หากในท้ายที่สุดศาลพิจารณาพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว มีคำพิพากษากลับว่าคำสั่งให้ออกนางนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย เส้นทางนี้ถือว่ายากลำบากอย่างยิ่ง เพราะการที่ศาลชี้ในชั้นคุ้มครองชั่วคราวว่าคำสั่งชอบด้วยกฎหมายแล้ว เปรียบเสมือนการส่งสัญญาณถึงแนวโน้มของคดีหลัก การจะพลิกกลับมาชนะในคดีหลักได้นั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ต้องนำเสนอหลักฐานใหม่ที่ชัดเจนว่ากระบวนการสอบสวนหรือการใช้ดุลพินิจของผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น ไม่ชอบอย่างร้ายแรงจริงๆ เส้นทางที่ 2 หักล้างคดีอาญา คดีฟอกเงิน การต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรี ต้องไม่ลืมว่าต้นเหตุของเรื่องนี้คือคดีอาญาฐานฟอกเงิน เว็บพนัน BNK Master ซึ่งปัจจุบันเรื่องอยู่ที่ปปช.เพื่อพิจารณาชี้มูลความผิด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในคดีนี้ให้ถึงที่สุด หากปปช.ชี้มูลและอัยการสั่งฟ้อง คดีนี้จะเข้าสู่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ แม้ว่าในอนาคตเขาจะชนะคดีปกครอง ซึ่งเป็นไปได้ยาก แต่หากสุดท้ายศาลอาญาพิพากษาจำคุก เขาก็จะขาดคุณสมบัติในการเป็นข้าราชการอยู่ดี การต่อสู้ในคดีอาญาจึงสำคัญต่อสถานะ และอนาคตในระยะยาว มากกว่าการกลับเข้ารับราชการในระยะสั้น เส้นทางที่ 3 การต่อสู้แนวรบอื่น ทางการเมืองหรือองค์กรอิสระ เพื่อสร้างแรงกดดัน เราจะเห็นว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังคงเดินสายยื่นหนังสือต่อองค์กรต่างๆ เช่น การยื่นฟ้องตุลาการศาลปกครอง หรือการยื่นหลักฐานเส้นทางการเงินต่อกรรมาธิการความมั่นคงของสภา การเคลื่อนไหวนี้แม้ไม่มีผลโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงคำสั่งของศาลปกครอง แต่มีนัยสำคัญในเชิงการเมือง และการตรวจสอบถ่วงดุล เป็นการสร้างแรงกดดันต่อฝ่ายตรงข้าม ที่เขาเรียกว่ากระบวนการสี่คูณน้อย และเป็นการชี้ให้สังคมเห็นว่ากระบวนการสอบสวนเขาก็อาจมีปัญหาเช่นกัน ดังนั้นบทสรุปอนาคตของบิ๊กโจ๊กที่ต้องขึ้นอยู่กับตุลาการ เส้นทางการกลับคืนสู่ถิ่นประทุมวันของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลในวันนี้ แทบจะปิดสนิทในระยะสั้น หลังคำวินิจฉัยของกพคตร.และมติของศาลปกครองสูงสุดในชั้นคุ้มครองชั่วคราว ได้ตอกย้ำความชอบธรรมของคำสั่งให้ออกจากราชการ อนาคตของเขาจึงแขวนอยู่บนเส้นด้ายสองเส้น คือคำพิพากษาคดีหลักของศาลปกครองสูงสุด และคำวินิจฉัยของปปช.ในคดีอาญา ซึ่งทั้งสองกระบวนการต้องใช้เวลาอีกยาวนาน และพิสูจน์ให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยจะหาจุดสมดุลระหว่างการกำจัดอิทธิพล และการให้ความเป็นธรรมได้อย่างไร คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังบทวิเคราะห์จาก TopicThailand หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ และสามารถให้การสนับสนุนเรา เพื่อเราได้มีพลังในการผลิตบทวิเคราะห์ที่มีประโยชน์ต่อสังคมไทยต่อไป แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ